ฮัลโหล วันนี้หมอจะมาแนะนำเรื่องการฝังเข็มเนี่ยคืออะไร รักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์จีนกวินทิพย์สร้อยศรีสวัสดิ์ค่ะ Majia Clinic ค่ะ ฝังเข็มเนี่ยคือการใช้เข็มที่เล็กมากๆนะคะ ปักไปตามจุดต่างๆบนร่างกายเนาะ ที่เป็นจุดที่มีพลังงานมากกว่าจุดอื่นค่ะ เพื่อรักษาอวัยวะแล้วก็พลังงานที่จุดต่างๆที่มันเสียสมดุลไปเนี่ยให้กลับอยู่ในภาวะสมดุลค่ะ ค่ะ ส่วนการฝังเข็มรักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ เราก็จะอิงตามจากองค์กรอนามัยโลกเนาะ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ที่ระบุและรับรองโรคที่สามารถรักษาได้ด้วยการฝังเข็มค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะยังมีงานวิจัยเนี่ยออกมามากมายเลย ที่สามารถรักษาโรคโรคและกลุ่มอาการบางโรคได้ เช่นพวกกรดไหลย้อน อาการปวดศีรษะหรือปวดไมเกรน กลุ่มเหล่านี้นะคะ สามารถรักษาได้ด้วยการฝังเข็มเนาะ คือผลการรักษาเนี่ยดีหรือเทียบเท่าหรือมากกว่าการรักษาโดยการใช้ยานะคะ และก็ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงจากการใช้ยาเลย โดยกลุ่มโรคและอาการที่พบบ่อยนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยก็คือพวกกลุ่มโรคทางอาการปวดนะคะ แล้วก็ระบบกล้ามเนื้อค่ะ เช่นปวดหลังคอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรมค่ะสองนะคะ คือพวกโรคทางกลุ่มระบบประสาทค่ะ เช่นพวกโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ชาปลายมือปลายเท้า หรืออัมพาตใบหน้า แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะสามเลยก็คือกลุ่มโรคทางระบบทางเดินหายใจค่ะ เช่นหนึ่งภูมิแพ้ หรือหวัดเรื้อรัง หรือหอบหืดค่ะสี่เลยก็คือพวกกลุ่มโรคระบบต่อมไร้ท่อนะคะ เช่นคือกลุ่มโรคพวกเบาหวาน ความดันสูง หรือความดันต่ำห้านะคะ ก็คือกลุ่มโรคทางระบบทางเดินอาหารค่ะ เช่นพวกกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย ท้องผูกนะคะหกนะคะ ก็คือกลุ่มโรคทางนรีเวชค่ะ ก็คือพวกปรับสมดุล ปรับฮอร์โมนเนาะ แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ แล้วก็การเข้าสู่วัยทองของทั้งบุรุษและก็สตรีค่ะ แล้วก็เช่นพวกโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะเจ็ดนะคะ ก็คือพวกกลุ่มโรคอื่นๆค่ะ ก็คือหนึ่งพวกการฝังเข็มเพื่อส่งเสริมสุขภาพนะคะ เช่นก็คือพวกการนอนไม่หลับ เครียด ซึมเศร้า วิตกกังวลค่ะ